สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่วิชาภาษาไทยของคุณครูเหมือนเดิมนะคะ เย้ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ เราก็จะยังคงเรียนอยู่ในเรื่องของคำบุพบทเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าในชั่วโมงที่ผ่านมา 2 ชั่วโมงที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ชั่วโมงแรกเราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องความรู้ทั่วไปของคำบุพบทใช่ไหมคะ แล้วก็ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราก็เรียนในส่วนของ ประเภทของคำบุพบทนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียน ในส่วนของการใช้คำบุพบทอย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ การใช้คำบุพบทอย่างถูกต้องเป็นยังไง พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาทวนกันก่อนว่าลูกๆจำได้ไหมคะว่า คำว่าบุพบทคืออะไรนะคะ คำบุพบทนะคะ ตามพจนานุกรมเลยนะคะคำบุพบท ตามพจนานุกรมเลย ตัวนี้นะคะหมายถึงพจนานุกรมราชบัณฑิตนะคะ ให้ความหมายไว้ว่าบุพบทนะคะ เป็นคำนามนะคะ บุพบทค่ะ จะเป็นคำนามนะคะ เป็นคำชนิดหนึ่งในไวยากรณ์นะคะทำหน้าที่เชื่อมคำต่อคำจำได้ไหมคะที่คุณครูเคยสอน เชื่อมคำต่อคำจะอยู่หน้าคำนามคำสรรพนามหรือกริยา มีคำว่าด้วย โดย ใน เป็นต้น ยกตัวอย่างเช่น เขียนด้วยดินสอ หนังสือของฉัน กินเพื่ออยู่นั่นเอง อันนี้คือความหมายตามที่พจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานนะคะ ได้ให้ความหมายไว้ค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ หน้าที่ในการแสดงความสัมพันธ์ของคำบุพบทนะคะ บุพบทเนี่ยที่มีหน้าที่ในการแสดงความสัมพันธ์นะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 หน้าที่ด้วยกัน มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ 1 ค่ะ เขาบอกว่า แสดงความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ เช่น คนในเมือง คนในเมือง ให้รู้ว่าคำว่าใน เห็นไหมคะ ให้รู้เกี่ยวข้องกับสถานที่ สถานที่นี้คือเมืองค่ะ อันนี้คือคนในเมืองนะคะ 2 ค่ะ แสดงความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับเวลา เห็นไหมคะ ก็จะมีเวลามาเกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างเช่น เขาเปิดไฟจนสว่าง เห็นไหมคะ จนสว่าง จนในที่นี้ จนในที่นี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่ารวยหรือจนนะคะ แต่หมายความว่าเปิดไฟทั้งคืนเลย เปิดไฟตั้งแต่ มืดเลยยันสว่างเลยแบบนี้นะคะ ก็คือจะขยายให้รู้ว่าเวลาสว่างนั่นเองสัมพันธ์กันนะคะ ต่อไป3ค่ะ ก็จะเป็นการแสดงความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับการเป็นเจ้าของนะคะ เป็นเจ้าของสัมพันธ์ยังไง นี่ยกตัวอย่างเช่น แหวนวงนี้เป็นของฉันของใครลูก ของฉันนั่นเอง ฉันคือเจ้าของเห็นไหมคะ อันนี้คือการแสดงความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับการเป็นเจ้าของนะคะ ต่อไปค่ะ 4ค่ะ 4 บอกว่าเป็นการแสดงความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับ เจตนาหรือสิ่งมุ่งหวังนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประโยคที่ครูยกให้ดูเห็นไหมคะ ดูน้องดูที่หน้าจอเลยเห็นไหมคะ เขาก็จะบอกว่า เขาทำเพื่อลูก เห็นไหมคะ เขาทำเพื่อลูก เขาทำเพื่อลูก คำว่าเพื่อ ทำเพื่อใคร เพื่อลูกนั่นเอง เห็นไหมคะ อันนี้คือเจตนาที่ ผู้สอนมุ่งหวังไว้นะคะ ทีนี้ต่อไป ข้อ5ค่ะ เขาบอกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไหน เป็นความสัมพันธ์แบบแสดงความสัมพันธ์เกี่ยวกับอาการ นี่ เกี่ยวกับอาการ ยกตัวอย่างเช่น เราเดินไปตามถนน เห็นไหมคะ สัมพันธ์อาการที่บอกให้รู้ว่าเดินไปตามถนน ต่อไปค่ะ เรามาดูกัน ทีนี้ เรามาดูในเรื่องของ หลักการใช้คำบุพบทบางคำกันบ้าง บางคำเท่านั้นนะคะ ย้ำว่าบางคำนะคะ จะไม่ใช่ทุกคำ จะเป็นบางคำนะคะ แล้วก็เป็นคำที่เด็กๆเนี่ยส่วนใหญ่จะสับสนน่าดูเลยสำหรับ คำที่ครูจะยกตัวอย่างให้ลูกๆได้ฟังนะคะ มาดูค่ะ มีคำว่าอะไรบ้าง วันนี้นะคะ สิ่งที่คำที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ลูกๆดูนะคะ ก็จะมีคำว่า กับ แก แน แต่ ตอ อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นคำที่ค่อนข้างจะสับสนหลายๆครั้งนะคะ ลูกๆอาจจะหลงลืมกันไปบ้างนะคะ กับ แก แน แต่ ตอ กับแก แน แต่ ตอนะคะ ท่องเอาไว้ให้ชินปากนะคะ อันนี้ก็จะดีมากๆเลย มาค่ะ มาดูหลักการกัน เขาบอกว่าคำว่ากับ คำว่ากับนะคะ คำว่ากับเนี่ยจะใช้แสดงอาการกระชับค่ะ อาการร่วมค่ะ อาการกำกับกัน อาการเทียบกัน หรือแสดงระดับยกตัวอย่างเช่น ฉันเห็นกับตา ฉันเห็นกับตา ต่อไป2ค่ะ คำว่าแก่นะคะ คำว่าแก่ในที่นี้เนี่ย เขาบอกว่าจะใช้นำหน้าที่นะคะ การเป็นฝ่ายรับอาการ เป็นผู้รับนะคะ เป็นผู้รับ เช่น ยกตัวอย่าง ครูให้รางวัลแก่นักเรียน ครูให้รางวัลแก่นักเรียนนะคะ อันนี้ก็จะแสดง ทำหน้าที่นะคะ เป็นฝ่ายรับอาการ คือเป็นผู้รับนั่นเองนะคะ ต่อไป แด่ค่ะคำว่าแด่จริงๆแล้วสิ่งที่ลูกๆหลายคนสับสนเลยระหว่างแด่กับแก่ต่างกันยังไงมาดูนะคะเมื่อกี้คำว่าแก่คือคุณครูใช่ไหมคะให้รางวัลแก่ นักเรียนใครอายุมากกว่าลูกใครดูเป็นผู้อาวุโสดูมีอายุมากกว่า อายุมากกว่าก็คือคุณครู ส่วนเด็กๆก็จะเป็นนักเรียนนะคะ ทีนี้พอคำว่าแด่เนี่ย หน้าที่มันจะเหมือนกันกับเมื่อกี้เลยเพียงแต่ว่า เห็นไหมคะ ตัวอย่างเขาบอกว่านักเรียนมอบพวงมาลัยแด่อาจารย์ นักเรียนมอบพวงมาลัยแด่อาจารย์ อันนี้ใครอายุมากกว่าน้อยกว่า เหมือนกันสลับที่กันเก่งมากลูก ก็คือการจะกลายเป็นอายุผู้น้อยใช่ไหมคะผู้น้อย อันนี้ มอบให้แด่ผู้มาก เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีการต่อไปนี้เราจะไม่พูดว่า นักเรียนมอบของ แก่คุณครูไม่มีนะคะเราใช้คำว่าแด่ลูกแด่คืออายุน้อยให้อายุมากแต่ว่าอย่างครูกับนักเรียนอย่างนี้ใช่ไหมคะนักเรียนก็จะมอบของ แด่ครูหรือคุณครูมอบรางวัลแก่นักเรียนเพราะฉะนั้นอย่าสับสนนะคะพยายามจำไปนะคะ ต่อไปคำว่าแต่ค่ะเขาบอกว่าคำว่าแต่เนี่ยจะใช้ในความหมาย ว่าจาก ตั้งแต่ เฉพาะ ยกตัวอย่างเช่น เขามาแต่บ้าน มาแต่บ้านคือเขามาตั้งแต่มาจากบ้านนั่นเองลูกเขามาจากบ้านเขามาแต่บ้านนะคะก็คือเขามาจากบ้าน คำว่าแต่ที่นี้นะคะใช้ในความหมายคำว่าจาก อย่าลืมนะคะแต่ในที่นี้ไม่ใช่ขัดแย้งไม่ใช่สันธานนะคะ แต่เป็นคำบุพบทที่ใช้ในความหมายคำมาจากคำว่า จากนั่นเอง ต่อไปค่ะคำว่าต่อ คำว่าต่อเป็นยังไงล่ะคำว่าต่อเนี่ยใช้ทำนำหน้าเกี่ยวกับ ความเกี่ยวข้อง ติดต่อกัน เฉพาะหน้าถัดไปเทียบจำนวนเป็นต้นยกตัวอย่างเช่น เขายื่นคำร้องต่อศาล เห็นไหมคะอันนี้คือแสดงความ ติดต่อกันเฉพาะหน้าถัดไปเทียบจำนวนนะคะยกตัวอย่างเขายื่นคำร้องต่อศาล ค่ะพอจะเข้าใจไหมลูก โอเคต่อไปค่ะเรามาดูกันต่อเขาบอกว่า คำบุพบทเนี่ยใช่ไหมคะ คำบุพบทค่ะจะเป็นคำที่ใช้นำหน้าคำนามอันนี้เราจะพูดเสมอเลยทุกครั้งที่เราเรียนบุพบทครูจะย้ำเรื่องนี้ตลอดเลย นำหน้าคำนามคำสรรพนามหรือคำกริยาสภาวะมาลา คำกริยาสภาวะมาลาคืออะไรคะ เก่งมากกริยาสภาวะมาลาเนี่ยคือคำกริยาที่มันไปทำหน้าที่แทนคำนาม มันเป็นคำกริยาแล้วลูกแต่ไปทำหน้าที่แทนคำนามนะคะ เพื่ออะไรเพื่อแสดงความสัมพันธ์ของคำ และประโยคที่อยู่หลังคำบุพบท ว่า นี่มีความเกี่ยวข้องกับคำหรือประโยคที่อยู่ข้างหน้าอย่างไรอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างกันนะคะยกตัวอย่างเช่น ลูกชายของ นายแดงเรียนหนังสือไม่เก่ง แต่ลูกสาวของนายดำเรียนเก่ง เห็นไหม ของเห็นไหมแสดงความเป็นเจ้าของ ของ ถ้าในส่วนนี้เนี่ยถ้าเราจะมองในเรื่องของคำบุพบทใช่ไหมคะเราก็จะเจอประโยคนี้เราจะเจอคำว่าของก่อนเลยแล้วก็ต่อมา ประโยคนี้ก็จะเป็น ของเหมือนกัน อันนี้เป็นประโยคความรวมนะลูก ประโยคแรกบอกว่าลูกชายของนายแดงเรียนหนังสือไม่เก่งเห็นไหมคะประโยคที่สองบอกว่าลูกสาวของนายดำเรียนเก่งอันนี้คือสองประโยค เดี๋ยวเราจะค่อยมา เจาะรายละเอียดลึกใน ชั่วโมงต่อไปที่เกี่ยวกับในเรื่องของคำสันธานนะคะว่าจริงๆแล้วคำว่าแต่เนี่ยเห็นไหมคะ กับแต่ที่เราเรียนเนี่ยเห็นไหมคะ คนละแต่เลยเห็นไหมคะความหมายก็จะต่างกันออกไปด้วย โอเคนะคะ ต่อไปค่ะครูทำงานเพื่อ นักเรียน ครูทำงานเพื่อนักเรียนนะคะ ต่อไปค่ะ เขาเลี้ยงนกเขาสำหรับฟังเสียงขัน เขาเลี้ยงนกเขาสำหรับ ฟังเสียงขันดี สำหรับ ชื่อ นี่ค่ะอยู่หน้าคำกริยาฟังเสียงขัน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำบุพบทนะคะในทั่วๆไปที่เราเห็นว่าเขาจะใช้หน้าคำนามคำสรรพนามหรือคำกริยากริยาสภาวะมาลาก็ตามนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูกัน ต่อไปเป็นชนิดของคำบุพบทนะคะ ชนิดของคำบุพบทนะคะมาดูเลย เขาบอกว่าคำบุพบทแบ่งออกเป็น2ชนิดค่ะ2ชนิด ชนิดแรกเนี่ยบอกว่า คำบุพบท แสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำต่อคำเช่นความสัมพันธ์ระหว่างคำนามกับคำนามเห็นไหมคะ หรือคำนามกับคำสรรพนาม คำนามกับคำกริยาคำสรรพนามกับคำสรรพนามคำสรรพนามกับคำกริยาคำกริยากับคำนาม คำกริยากับคำสรรพนามหรือคำกริยากับคำกริยาด้วยกันเองเพื่ออะไรเพื่อบอกสถานการณ์ให้ชัดเจนดังต่อไปนี้ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่บอกว่า ตัวอย่างแรกเลย บอกว่า บอกสถานภาพความเป็นเจ้าของ ชึบเป็นนามกับนาม ยกตัวอย่างนะคะ ฉันซื้อสวนของนายฉลอง อะไรเป็นเจ้าของคะ ฉันซื้อ สวนของนายฉลองคำว่าของนั่นเอง นะ ต่อไปบ้านของเขาใหญ่โตแท้ๆ นี่คำว่าของก็เชื่อมระหว่างคำนามที่เป็น คำว่าบ้านกับสรรพนามนะคะ ที่ เป็นนี่ค่ะคำว่าเขาอันนี้คือคำนาม เห็นไหมคะยกตัวอย่างนามกับสรรพนาม มีค่ะ อะไรของเธออยู่ในถุงนี้ อันนี้ก็อยากจะรู้เหลือเกินนะคะ อะไรของเป็นแสดงความเจ้าของเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นคำสรรพนามก็คือคำว่า อะไรคะ สรรพนามกับสรรพนามเป็นอะไรคะเธอเก่งมาก ต่อไปค่ะ บอกความเกี่ยวข้องนะคะ บอกความเกี่ยวข้อง ชึบ ยกตัวอย่างเช่น เธอต้องการ มะม่วง กวนในจาน มะม่วงกวนในจานเห็นไหมคะก็จะเป็นคำนามกับคำนาม ชื่อ บอกสถานที่เลยด้วยซ้ำนะคะ ต่อไปค่ะ4ค่ะเขาบอกว่า เธอต้องการ มะม่วงในจานไปนะคะฉันไปกับเขาเห็นไหมคะคำว่ากับเห็นไหมคะเป็นคำเชื่อมคำกริยาที่เป็นคำว่าไป กับเขาเห็นไหมคะที่เป็นคำสรรพนาม ต่อไปค่ะก็จะเป็นการ บอก อะไรเอ่ย บอกการให้และบอกความประสงค์ นะคะบอกการให้และบอกความประสงค์ นี่ ยกตัวอย่างเช่นหม้อแกงหม้อนี้เป็นของสำหรับใส่บาตร หม้อแกงหม้อนี้เป็นของสำหรับใส่บาตรหรือพ่อให้รางวัลแก่ฉัน พ่อให้รางวัลแก่ฉันจำได้ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะบอกเวลา ยกตัวอย่างเช่นเขามาตั้งแต่เช้าเห็นไหมคะก็เป็นคำกริยากับคำนาม ต่อไปค่ะเขาอยู่เมืองนอกเมื่อปีที่แล้วเขาอยู่เมืองนอกเมื่อปีที่แล้วนะคะก็จะเป็นอะไรคะ คำนามกับคำนามนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ บอกสถานที่ค่ะ เธอมาจากหัวเมือง เธอมาจากหัวเมืองนะคะ บอกสถานที่ ก็จะเป็นคำกริยากับคำนาม บอกความเปรียบเทียบค่ะ เกิดการเปรียบเทียบกันนะคะ ก็จะเป็นคำกริยากับคำนามที่เห็นชัดเจน ยกตัวอย่างเห็นไหมคะ เขาหนักกว่าฉัน เห็นไหม สูงกว่า อันนี้คือ ชนิดของคำบุพบท ประเภทแรกนะคะ ที่เป็นบุพบทที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำต่อคำ เป็นคำนามกับนาม นามกับสรรพนาม หรือสรรพนามกับสรรพนาม อะไรแบบนี้มาเกี่ยวข้องกันอีกนะคะ สัมพันธ์กัน ต่อไปค่ะ ประเภทที่2นะคะ ประเภทที่2เลยก็คือ ตัวนี้ค่ะ คำบุพบทที่ไม่มีความสัมพันธ์กับคำอื่น ไม่มีความสัมพันธ์กับคำอื่น ในประเภทคำบุพบท ไอชนิดนี้เนี่ย ไอชนิดนี้นะคะ มันจะไม่เหมือนกับ อันนี้นะคะ ชนิดนี้เนี่ยจะสัมพันธ์กัน คำนาม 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 คำกริยา เป็นคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา พวกเนี้ย หรือคำวิเศษนะคะ จะมาสัมพันธ์กัน แต่ในขณะที่คำบุพบทประเภทนี้ นะคะ เป็นคำบุพบทที่ ไม่มีความสัมพันธ์กับคำอื่นเลย ไม่มีเลยนะคะ แล้วเขาก็ยังย้ำว่าส่วนมากนะคะ จะอยู่ต้นประโยคค่ะ จะใช้เป็นการทักทาย แล้วก็ที่สำคัญมักจะใช้ในคำประพันธ์นั่นเอง ก็จะเจอตามพวกวรรณคดี หรือร้อย แก้วร้อยกองตาม ที่เราได้เรียนไป ยกตัวอย่างเช่นคำที่เราจะเห็นก็คือเห็นไหมคะ ก็จะมีดูก่อน เห็นไหมคะ ดูก่อน ดูก่อน ดูรา ช้าแต่ ยกตัวอย่างเช่น ดูก่อน ดูก่อน ดูรา ช้าแต่ คำเหล่านี้จะใช้คำนำหน้าคำนามหรือสรรพนามนะคะ หรือดูก่อนท่านพราหมณ์ จงสาธยายมนต์บูชา พระผู้เป็นเจ้าด้วย หรือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การเจริญวิปัสสนาเป็นการปฏิบัติธรรมของท่าน เห็นไหมคะ ดูราสหายเอ๋ย ท่านจงทำตามคำที่เราบอกท่านเถิด นะ ต่อไปค่ะ ช้าแต่ท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้ายินดีมากที่ท่านมาร่วมงานในวันนี้ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นใน ส่วนของคำบุพบทที่ไม่มีความสัมพันธ์กับคำอื่นเลย ไม่สัมพันธ์กันใดๆเลย เราจะไม่ค่อยเจอนะคะ เราจะไปเจอกันที่อยู่ในวรรณคดีต่างๆมากกว่านะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเลยนะคะ ชึบ นี่ เรามาดูในส่วนของข้อสังเกตการใช้คำบุพบทนั่นเองนะคะ เรามาสังเกตกัน สังเกตยังไงนะคะ สังเกตตามดังนี้ค่ะ เขาบอกว่า คำบุพบทนะคะต้องย้ำว่าต้อง นำหน้าคำนามคำสรรพนามหรือคำกริยาสภาวะมาลา จำได้ไหมคะกริยาสภาวะมาลาคือคำกริยาที่ไปทำหน้าที่แทนคำนามยกตัวอย่างเช่น เขามุ่งหน้าสู่เรือน เขามุ่งหน้าสู่เรือนถูกไหมคะ ป้ากินข้าวด้วยมือป้ากินข้าวด้วยมือ ทุกคนควรซื่อสัตย์ต่อหน้าที่เห็นไหมคะ หรือ2ค่ะเป็นคำบุพบทนะคะสามารถ ละได้ค่ะแต่ว่าถึงจะละไปแต่ความหมายก็ยังคงเหมือนเดิมละได้นะคะแต่ว่าความหมายยังเหมือนเดิมยกตัวอย่างเช่น เขาเป็นลูกฉัน เขาเป็นลูกฉันคำว่าอะไรหายไปคำว่าของจริงๆจะมาจากคำว่าเขาเป็นลูกของฉันนั่นเองนะคะ แม่ให้เงินลูกก็คือแม่ให้เงินแก่ลูก หรือลูก มอบของแด่แม่ อย่างเงี้ยนะคะอย่าลืมนะคะแม่ให้เงินลูกก็คือแก่หายไป คือเราสามารถพูดได้ความหมายก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ต่อไปค่ะตัวอย่าง ครูคนนี้เชี่ยวชาญภาษาไทยมาก คำว่าอะไรหายไป ทางนะคะเราสามารถเชี่ยวชาญทางเติมคำว่าทางภาษาไทยไป ถึงมันจะหายไปไงคะเห็นไหมคะเป็นบุพบทที่สามารถละได้ถึงจะหายไปแต่ความหมายก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ต่อไปค่ะ ถ้าไม่มีคำนามหรือคำสรรพนามตามหลัง คำนั้นจะเป็นคำวิเศษทันทีถ้ามันไม่มีคำนามเลยนะคะไม่มีคำสรรพนามมันจะกลายเป็นคำวิเศษเช่น เธออยู่ใน พ่อยืนอยู่ริม เห็นไหมคะใน ริม เห็นไหมคะ จริงๆเนี่ยพอมันไม่มีปุ๊บ มันก็จะเป็นคำวิเศษจริงๆพ่อเธออยู่ในรถก็จะมีมารองรับใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยไม่มี นะคะก็จะกลายเป็น คำวิเศษทันทีเห็นไหมคะเขานั่งหน้าเห็นไหมคะใครมาก่อน ฉันอยู่ใกล้แค่นี้เองเห็นไหมคะอันนี้คือข้อสังเกตพยายามสังเกตดีนะคะว่ามันอยู่นะ นำหน้าคำนามคำสรรพนามหรือคำกริยาสภาวะมาลาไหมหรือว่าเป็นบุพบทที่เขาบังเอิญว่าเขาละไปหรือเปล่าเราเลยมองไม่เห็นมันนะคะเพราะว่าความหมายมันก็ไม่ได้เปลี่ยนหรือว่า มันมีคำนามหรือคำสรรพนามตามหลังมาไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นคำวิเศษอะไรอย่างนี้นะคะให้ลองสังเกตดูดีๆต่อไปค่ะสุดท้ายค่ะเรามาดูในส่วนของตำแหน่งของคำบุพบทนี่ตำแหน่งของคำบุพบทนั่นเองนะคะก็คือ ตำแหน่งของคำบุพบท นะคะเขาบอกว่า เป็นคำที่ใช้ทำนำหน้าคำอื่นหรือประโยค เพื่ออะไรเพื่อให้รู้ว่าคำหรือประโยคที่อยู่หลังคำบุพบทมีความสัมพันธ์กับคำหรือประโยคข้างหน้า ดังนั้นคำบุพบทจะอยู่หน้าคำต่างๆ ดังนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้าง อันแรกค่ะเขาบอกว่านำหน้าคำนาม นำหน้าคำนามยังไง เขาเขียนจดหมายด้วยปากกา เห็นไหมคะ นำหน้าคำนาม หรือเขาอยู่ที่บ้านของฉัน เห็นไหมคะ นำหน้าเข้าไปเลย นำหน้านะคะ ที่สถานที่ เห็นไหมคะ บ้านนี่ก็ใช่ ของฉันแต่ฉันอันนี้ก็จะกลายเป็นอันนี้ละสรรพนาม เห็นไหมคะ ประเภทที่2มาค่ะ อยู่หน้าคำสรรพนาม ยกตัวอย่างเช่น เขาอยู่กับฉันตลอดเวลา นี่ค่ะคำว่ากับฉันสรรพนามตามที่เขาบอกนะคะ หรือเขาพูดกับท่านเมื่อคืนนี้แล้ว เห็นไหมคะ หน้าคำสรรพนาม ต่อไปค่ะ หน้าคำกริยา เขาเห็นแก่กิน กินเป็นกริยา เห็นไหมคะ เขาเห็นแก่กิน หรือโต๊ะตัวนี้จะสำหรับอภิปรายคืนนี้ เห็นไหมคะ สำหรับอภิปรายคืนนี้นะคะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายนะคะ คำหน้าคำกริยา นำหน้าคำวิเศษค่ะ นำหน้าคำวิเศษยังไง คำวิเศษก็คือเขาเตียงที่เขาวิ่งมาโดยเร็ว เห็นไหมคะ ขยายเอาเร็วมาเป็นวิเศษมาต่อท้ายนะคะ ก็จะเป็นอยู่หน้าคำวิเศษ หรือเธอกล่าวโดยซื่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างตำแหน่งของคำบุพบทนั่นเองนะคะ ชื่ออ้าวเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการใช้คำบุพบทอย่างถูกต้องยากไหมคะ ใช่แล้วค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราสามารถจำหลักการของมันได้นะคะ ว่าการใช้คำบุพบทอย่างถูกต้องเราต้องสังเกตอะไรบ้างแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถจำมันได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็จะไม่มีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในการเรียนทุกๆเรื่องนะคะ ลูกๆทุกคนเนี่ยก็จะต้องทำไมคะเอ่ยตั้งใจฝึกฝนนะคะ แล้วก็หมั่นทบทวนความรู้กับสิ่งที่คุณครูได้สอนไปบ่อยๆ นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ มีเยอะมากเลย โอเคเอาละค่ะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ คุณครูก็อยากให้ลูกๆนะคะ ไปทบทวนเนื้อหาทั้งหมดที่เราได้เรียนไปนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราได้เรียนอะไรไปบ้างสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ จากเดิมชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมคะที่เราได้เรียนในส่วนของความหมายของ คำบุพบทโดยทั่วไปว่าคำบุพบทคืออะไรใช่ไหมคะส่วนในชั่วโมงที่2เนี่ยเราก็จะเรียนประเภทของคำบุพบทไปโดยตรงแล้วว่าคำบุพบทมีทั้งหมด กี่ประเภทคะตามที่เราได้เรียนครั้งที่แล้วก็จะเป็น6ประเภทใช่ไหมคะ แล้วสำหรับในส่วนของชั่วโมงนี้นั้นนะคะก็จะเป็น ในส่วนของเกี่ยวกับเรื่องของ การใช้คำบุพบทอย่างถูกต้องนั่นเองนะคะเราก็จะมาทวนก่อนจะจากกันไปนะคุณครูจะทวนให้นักเรียนอีกหนึ่งรอบจำได้ไหมคะ ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ในการแสดงความสัมพันธ์นะคะของคำบุพบทนะคะไม่ว่าจะทำหน้าที่ต่างๆไม่ว่าจะสัมพันธ์เกี่ยวกับสถานที่สัมพันธ์เกี่ยวกับเวลาสัมพันธ์เกี่ยวกับความเป็นเจ้าของสัมพันธ์เกี่ยวกับเจตนาหรือสิ่งมุ่งหวังหรือสัมพันธ์เกี่ยวกับอาการต่างๆใช่ไหมคะแล้วก็อย่าลืมหลักนะคะในการใช้คำบุพบทบางคำใช่ไหมคะกับแกแดแต่ตอคำเหล่านี้นะคะมีหลักการในการใช้ยังไง แล้วก็อย่าลืมว่าคำบุพบทนะคะก็จะใช้ร่วมกับคำนามคำสรรพนามหรือคำกริยากริยาสภาวะมาลาหรืออาจจะเป็นคำวิเศษด้วยนะคะสังเกตดีๆชนิดของมันนะคะส่วนบุพบทก็จะมีอยู่2ชนิดจำได้ไหมคะ2ชนิดคืออะไรบ้างคือชนิดที่มีความสัมพันธ์ระหว่าง คำต่อคำ ไม่ว่าจะเป็นคำนามคำสรรพนามคำนามกับคำนามด้วยกันเองหรือคำนามกับคำกริยาต่างๆนะคะ ส่วนอีกชนิดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นบุพบทที่ไม่สัมพันธ์กับที่อื่นเลยเราจะเจอเขาได้ไหนลูก จะเจอในพวกตามวรรณคดีหรือในตามบทประพันธ์ต่างๆนั่นเองนะคะดูก่อนดูราดูแต่ข้าแต่อะไรแบบนี้นะคะลูกจะไปเจอในนั้นได้เลย สุดท้ายค่ะหัวข้อสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่อง ข้อสังเกตในการใช้คำบุพบท จำได้ไหมคะว่าเราควรจะสังเกตอะไรบ้างเราจะต้องสังเกตคำบุพบทนะคะว่าจะต้องนำหน้าอะไรบ้างคำนามแล้วก็คำ สรรพนามหรือว่ากริยากริยาสภาวะมาลาหรือวิเศษอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็2เนี่ยข้อสังเกตคือให้ดูว่าคำบุพบทนั้นสามารถละได้ไหมบางทีเราไปเจอในข้อสอบไหมคะเขาละไว้ จริงๆแล้วมันมีแต่เพียงแค่ว่าพอละออกไปแล้วเนี่ยความหมายมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะลองสังเกตดูดีๆแล้วก็3นะคะก็คือถ้ามันไม่มีคำนามหรือคำสรรพนามตามหลังมาลองดูซิว่ามันเป็นคำวิเศษหรือไม่มันอาจจะไม่ใช่คำบุพบทจำได้ไหมลูก แล้วก็ ตำแหน่งค่ะที่สำคัญอย่าลืมตำแหน่งของคำบุพบทไม่ว่าจะเป็นนำหน้าคำนามนำหน้าคำสรรพนามนำหน้าคำกริยาหรือว่านำหน้าคำวิเศษนั่นเองนะคะ และสำหรับชั่วโมงนี้นะคะที่จะเป็นในเรื่องของการใช้คำบุพบทอย่างถูกต้องนะคะคุณครูก็จะหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าชั่วโมงนี้เนี่ยลูกๆจะทำความเข้าใจแล้วก็ ทราบเกี่ยวกับคำบุพบทมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ถ้าสำหรับในชั่วโมงนี้หรือที่ผ่านมานะคะ ลูกๆเรียนตรงไหนแล้วไม่เข้าใจสำหรับเนื้อหานะคะ สามารถ inbox ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างหรือว่า ติดต่อคุณครูได้ทางช่องทางส่วนตัวที่ลูกๆมีได้เลยนะคะ และสำหรับชั่วโมงนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ